อยากดูผู้หญิงวสันคุณแม่น้อยโอเคเริ่มที่ผู้หญิงเนาะแม่นะเริ่มที่ผู้หญิงได้เลยเออเอาลงมาลูกใครใครมันร้องเอาลงมาเลยนะคะจะได้ไม่เสียสถานที่คุณแม่จ๋าคุณแม่จ๋าผู้หญิงไม่ยิงเรือผู้หญิงไม่ใช่เสือนี่คือหมาไม่ใช่มะเขือคุณแม่ขาน้องผู้หญิงค่ะแม่น้องปลาลีเดอร์ใครเห็นแล้วถูกใจน้องปลาลีดบ้างพิมพ์สวยขึ้นมาให้หน่อยแม่แม่ว่าน้องสวยไหม สวยปะ น้องต้นนี้หรือน้องต้นนี้สวยคุณแม่ สวยปะหญิง <laughs> อีดอกนะคะคุณดูม้าม่วงมากดูม้าม่วงมากแล้วแบบติดเออติดจริตแบบสวยปะ หญิง <laughs> คุณแม่ น้องปราลีจ้ะแม่ขาหญิงสาวหน้าตาไม่ค่อยหมวยนะคะ ฐานะไม่ได้ร่ำรวยอะไรคุณแม่ขาคุณแม่ขาสี่ขามาครบนะคะไม่นั่งไม่ไม่ใช่ไม่นั่งไม่นุ่งจงกระเบนคุณแม่ขาหน่องสองเดือนกว่าแล้ววัคซีนเรียบร้อยหญิงจ๋าเดินทางใหญ่บานได้เลยเหนือใต้ตะวันออกตะวันตกไปให้ครบค่ะแม่แขนขาหูตาจมูกโอ้ย perfect ค่ะรุ่นนี้ไม่มีบัตรสวัสดิการคนจนแถมไปด้วยไม่มีบัตรคนพิการแถมไปด้วยคุณแม่ขาคุณแม่ขาจ่ายเงินสดล้วนๆอุ๊ยอย่าเพิ่งขี่เด้อลูกเด้อ เออมีคนขี่หญิง มีคนขี่ เอ้ยอย่าเพิ่งเห็นบ่ฉันโชว์ความเรียวอีกแล้วคุณแม่ขามาฉันขี่เด้อข้าวเดียวเด้อหญิงเด้อ อาเบงปวดปวดหลาเบงปวดปวดโอ้โห กินดีขี้ดี happy happy Sunday เหมือนกันนะวันนี้น่ะหญิง แม่ว่าไงเอ่ยสวัสดีจ้าน่ารักมากแม่บอกว่าเห็นมีแต่ลิงไม่เห็นมีน้องหมาเลยตบมือ นี่สายมูนะเนี่ยเออคนธรรมดาเขาจะมองเป็นหมาแต่ถ้าคนพิเศษผู้มีตาทิพย์คุณแม่จ๋าตาทิพย์ยานทิพย์คุณแม่คุณไหนคะนะคะแล้วก็ชีวิตแบบทิพย์คุณแม่จะมองไม่เห็นหมาจะมองเห็นแต่ลิงด้วยแม่เด้อ อ้าวฝากกดแชร์ด้วยนะคะฝากกดแชร์กดติดตามด้วยสวยมาก